กทายยามมื้อเช้าคือเก่า เราก็จะไปทำงาน ปั่นจักรยานไปคือเก่าพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศ บรรยากาศเช้าๆพี่น้อง เนี่ยค่ะก่อนทำงานเราก็จะปั่นจักรยานคู่ใจ Let's go บรรยากาศยามเช้าๆบรรยากาศยามเช้าๆพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นท้ายซอยสิบนะคะ นี่ท้ายท้ายซอยสิบโอ้ยท้องฟ้าแจ่มใส เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมคาเฟ่ข้างในอีกรอบหนึ่งยามมื้อเช้าบรรยากาศดีดีบรรยากาศคาเฟ่ข้างในจ้า นี่ละจ้าข้างใน มาชมบรรยากาศข้างในเหมือนเดิมแน่พี่น้อง บรรยากาศร้านอาหารหลายหลาย นี่ค่ะ นี่จ้า เป็นยังไงบ้าง บรรยากาศดีมากๆอู้ยข้างบนเป็นสตูดิโอ ถ่ายภาพ เย้ มีทุกอย่าง เดี๋ยวว่างๆมาถ่ายรูป มีที่ให้ถ่ายภาพถ่ายรูปเยอะแยะเลยเด้อพี่น้อง เนี่ยค่ะก็บรรยากาศ กิจวัตรประจำวัน ปั่นจักรยานมาเฮ็ดงานซุมื้อเพื่อออกกำลังกาย ออกกำลังกายยามมื้อเช้า นั่งแต่อยู่ในออฟฟิศหลายก็ปวดแข้งปวดขาพี่น้อง ให้ชมบรรยากาศรอบๆ อยู่เยื้องๆกับไอคอนสยามนะจ๊ะ เยื้องๆที่ไอคอนสยาม ฝากช่องในเด้อจ้า ช่องน้อยๆ บาร์โฮสก็มีนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ บาร์โฮสก็มีนะข้างใน บรรยากาศคนงาน เดินไปทำงานตอนเช้า ชิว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 ปากซอยสิบ ปิวปิวปิวบรรยากาศเช้าเช้าปากซอยสิบนะคะเยื้องหน้าไอคอนนะคะทุกคน เราก็มาถึงที่ทำงานแล้ว ถึงที่ทำงานเรียบร้อย ถึงหน้าออฟฟิศแล้วจ้า ให้ชมบรรยากาศ ชมบรรยากาศรอบๆออฟฟิศ มาหอนหวังเฮ็ดงานก็ต้องสแกนนิ้ว สาธุจุยจูเอียปกปักรักษา เจ้าที่เจ้าทางเราก็จะมาทำการเปิดประตูนะครับ เตรียมความพร้อม มาหอดก้อนหมูซุมือ เตรียมความพร้อม โต๊ะก็โลกโลกโต๊ะมันจะรกๆนิดนึงนะคะทุกคนโต๊ะมันก็จะรกนิดหน่อย อุ๊ย ยังยังยัง เราก็จะไป เอามาเราก็จะมาต้มกาแฟเติมพลังงานกันนะคะทุกคน แล้วก็จะมีกาแฟ กาแฟแล้วก็โกโก้ กาแฟกับโกโก้ตอนเช้า โกโก้ เช้าเช้าเราก็จะโกโก้กาแฟคลอโรฟิล เติมพลังให้กับร่างกายตัวเอง แล้วก็เพิ่มความหอม เพิ่มความหอมให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็โลชั่น โลชั่นน้ำหอม ตัวนี้น้ำหอม น้ำหอมวิ้งวิ้งนะคะ ตอนเช้ามาก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่นะคะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ สัญญาว่าจะมาอัปโหลดคลิปให้ดูเรื่อยๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ